มาส่งค่าลิกไทยเฮาค่ะ tonc96 ในค่ะเนาะเนาเจหวังนั่นได้ก็คาเตอ่ำโฮมโตมันยาวเตอ่านกว่าจึงในก้วยนั่นค่ะเนาะเฮ็ดสั่งเลยวันนั้นในตูอันอยู่ในๆๆตั้งนาบนอันเฮาเฮเพนมาเอ่อในตอนบ่ถึงเก้าสิบหกในไหนมันก็มีในในหมวดเราในค่ะเนาะก็เปิดอะไรเต็มโฮมโตมันยาวค่ะเนาะมาโฮมเอ่อมาอ่านด้วยจำกันค่ะ ปูขาเก เซไปมา กาละแมนะคะเนาะเอาค่ะอย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์บันยก็อย่าไปลืมติดตามอ่า YouTube Facebook เขาไว้ค่ะเนาะเป็นหือก็เมื่อนามาสังเสว่าเคยเห็นลิกไทยลิกไทยตอนเหม่อแทงไหนก็อย่าไปลืมมาคอมเมนต์ลาดว่าเคยเห็นตอนเหม่อในค่ะเนาะอ่าเมื่อเหลียวพี่น้องค่ะเจอเล็บเฮียนมีมีก็หมูเย็นสีๆไว้ในค่ะเนาะเอาค่ะอ่าแทงแถวนึงอ๋อเดี๋ยวเลยเปลี่ยนภาษาอยู่เนาะปูขาเกบอกว่าปูปูขามันซื้อนั่นค่ะเนาะปูขาเกิ้งปูขาเอ่อพ่ายจังได๋ค่ะเนาะเซไปมาเนี่ยบอกว่ามันมันวูกว่าวูมา กาละแมที่เป็นจื่อข้าวม้วนค่ะเนาะปกำมานแต่ไอ้กะละแมม่งนั่นน่ะอันลำๆนั่นกาละแมเนี่ยเนาะไทยเฮาที่ห้องจอมมานกันก็ใครจะด้วยเด้อนะแหมีรูหอแอแหอ๋อหอมโตนี่ก็ลืมไปแล้วแหมีรูดูจำปีมีจำปาไหนคะเนาะแหในปองว่าเป็นอันไหนนั่นก็เอ่อแคค่ะเนาะกำได้ของเป็นห้องแคจองใจอันเป็นเอาหวานปลานั่นแคหวานปลาแหมีรูก็ปองว่าแหเอ่อแคมีหูดูจำปีบอกว่าด้วยหมอกจำเงินมีจำปาก็บอกว่ามีหมอกจำหมอกจำค้ำในค่ะเนาะลาตัวโตโคดูโคตัวดำทำนาบัวนะคะเนาะลาเนี่ยบอกว่าเป็นลาลาตัวใหญ่ยก็วูโตลำนะคะเนาะยก็ทำนาบัวเนี่ยบอกว่าเฮ็ดนาบัวนะคะเนาะยก็หัวใจเราปองค่ะเนาะเฮามีเยอะบอกว่าเฮามีหนำเลอะเทอะนะเลอะเทอะนะบอกว่ามันเกิดหน้านะคะเนาะมะมะละกอมะละกอเนี่ยบอกว่าเป็นอย่างไรค่ะเนาะมะละกอเนี่ยเป็นมาสร้างพ่อค่ะเนาะรออะไรรออะไรบอกว่าเปิดเฮ็ดสังเปิดสังนั่นค่ะเนาะใบตำแยใบตำแยเป็นจื้อไว้ไม่เส้นหนึ่งค่ะเนาะแกแลดูแแกแลดู ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ อ่าแกเนี่ยบอกว่าเป็นเป็นกูเอ่อใครหมายถึงเป็นเฮกต่างนันซ่าค่ะเนาะด้วยเนาะอ่าแกแลดูเนี่ยบอกว่ามันอยากตัวยเอ่อมันอยากตัวยก็ว่าอะไรค่ะเนาะมันมุงตัวยเนี่ยก็ว่าอะไรค่ะเนาะ ถูขาลา ถูขาลาบอกว่าถูขาลานะครับ มาพอดี มาพอดีเนี่ยผมว่ามาแม่นเอาเลียเนี่ยค่ะเนาะ ปีระกา ปีระกาเนี่ยบอกว่าเป็นปีปางใต้อำใจเป็นปีไก่ค่ะเนาะปีปางใต้ ปีระกาเนี่ยเป็นปีไก่ค่ะเนาะ นาฬิกา นาฬิกาก็เป็นนายลีค่ะเนาะพาไปเฮ พาไปเฮแปลว่าโจกว่า โจกว่าหุ้นกว่าโคนั่นค่ะเนาะด้วยแหละ เวลาทำเวลาทำเป็นเป็นข้าวยำเฮ็ดนะครับ กำมือทีกำมือทีเนี่ยแปลว่ากำตามมือให้ไหนค่ะเนาะสีเทาดำสีเทาดำนะครับเนาะ น่าได้แล้วที่เป็นสั่งนะสีเทาดำเนี่ย สีเทาที่สีเทาเนี่ยเป็นสีหม่นค่ะเนาะสีหม่นลำแต่เลยว่าไหนก็คล้ายๆเนาะ กำไลมือกำไลมือเป็นแหวนค่ะเนาะถือมะเขือ ถือมะเขือเย็บมะเขือค่ะเรือสำเภา เรือสำเภาเรือสำเภาเป็นเฮือใบค่ะเนาะ เฮือเป็นมีแผนนั่น ภูเขาไฟ ภูเขาไฟเป็นรอยไฟค่ะ ไถนาดี ไถนาดีนะครับ ไถนาค่ะเนาะ ตีผัวผัวตีผัวผัวแปลว่าป้อโพ่โพ่นะครับเนาะ ยั่วโมโห ยั่วโมโห ยั่วในแล้วแต่เป็นจื้อกวนค่ะเนาะโมโหในได้ปองว่า ใจลำค่ะโมโหค่ะเนาะใจลำ โคคือวัว โคคือวัว โคในปองว่าเป็นโวนะครับโคในปองว่าเป็นโวนะครับผัวและเมีย ผัวและเมียผัวและเมียค่ะ เจียระไนเจียระไนในได้ไปหัวค่ะ ไห กะ ไหกะปิ ไหกะปินะครับเนาะเป็นไหกัมปีค่ะเนาะ สีรานี มันจะสีเนาะเป็นสีค่ะเนาะสิรานีสิรานีนะครับเนาะ อันนี้ไปคุยที่ปองค่ะเนาะ อาสาธรรม อาสาธรรมในกามใต้อะไรก็กั้นทำกั้นเฮ็ดกั้นกว่ากั้นมาเกากั้นเฮ็ดไว้หม้อเกากั้นกว่าหม้อเกากั้นกินหม้อในกั้นเขาเนาะเป็นข้อความว่ากั้น ตั้งใจเฮ็ดนั่นค่ะเนาะอาสาธรรมเนาะ ขำอาแปะ ขำอาแปะนะคะเนาะ คำในบอกว่าโคนอาแปะในที่แรกเป็นชื่อก้นค่ะเนาะโข โคอาแปะนะคะอยู่เนาะ แกะลำไยแกะลำไย บอกว่าก๊อกลำไยค่ะเนาะก๊อกเปลือกมันค่ะเนาะ ในโถยาในโถยาบอกว่ามีใน มีในก๊อกยามีในแอบยาจังได๋ค่ะ ลาคาเก ลาคาเก บอกว่าเป็นลาอันคามลีอันคามซื้อนั่นนะคะ เทดูสิ เทดูสิบอกว่าเฮด้วยแลเฮด้วยแลนะคะเนาะ ปิตุลา ปิตุลานะคะเนาะ ปีตุนั่นแหละจะเป็นชื่อกวนนะคะเนาะลานั่นได้ก็บอกว่าลือนั่นค่ะเนาะซึ่งว่าเอ่อขอลาจังได๋เฮาย้อนลือนั่นค่ะเนาะเหตุการณ์ย้อนลือการจังได๋ งาดำดี งาดำดีงาดำดีนะคะงาลำลีกะจังได๋ค่ะมีสุรา มีสุรานะคะเนาะอ๋อค่ะอ่าหันเจอปันเสกำนะคะเนาะอันเลยเอ่อคาลาพิลัดผลกว่าในก็ พิดเต็มวางก็มันมันคือคำคำในเขาเนาะฟังใจปันอีกนึงค่ะบางตัวในมันเต็มมีความหมายมันเฮาคัดจะรู้กว่าออกเสียงก็ก็ป้อความหมายมันแต่เฮาไว้ก่อนนั่นค่ะเนาะขอความบางบางอันก็เพื่อห้ามจะไทยเต้ๆเลยเนี่ยเฮาได้ฮู้กว่าเพราะเสียงก็อำไลนั่นค่ะเนาะก้ก็สังเสว่าพี่น้องค่ะเจอเลเพจเลยฮู้อันเลเอ่อมันจึงว่าสิรานีในป่องสังในก็สังว่าฮู้ในก็มาคอมเมนต์ไลอยู่ในค่ะเนาะเอาค่ะยินจมกูก็ค่ะมื้อสูงค่ะไป ด้วยกันตอนมื้อค่ะเนาะ